นะฮะ นครใต้ดินนะหรือว่า underground ครับผม ก็คือเกิดจาก ภูเขาไฟระเบิดลาวามาหลายพัน ล้านปีนะฮะ ก็เกิดร่องรอยแล้วประชาชน ก็เข้าไปอยู่หลบภัยสงครามนะฮะ นครใต้ดินนะ Underground City นะครับผม นี่ห้องทำครัวนะครับ ห้องทำอาหาร เขาบอกที่นี่สามารถหลบภัยสงครามได้เมื่อในอดีต เป็นร้อยๆปีนะครับ
คนละ feel กับไอ้นี่ เวียดกง
ที่นี่ก็จะมีหลายห้องนะครับ มีห้องพยาบาล มีห้องทางศาสนา มีหลายห้องนะครับ เป็นชั้นๆนี่เป็นชั้นๆนะครับ
ก็จะเป็นจุดดำๆซึ่งลูกค้าก็จะไอ้นี่มันอะไรนี่มันอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้เราสังเกตว่าถ้าเราขูดลงไปนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นเปล่ามันก็ยังเป็นแบบ
มันคือเนื้อ เขม่าวควันทำอาหารนะครับ แล้วก็ตามผนังก็จะเป็น ด้านนี้ก็ เป็นเขม่าว ควันตะเกียง
อะไรอะไร กุยดินลงมา เพราะพวกเนี้ยมัน
City นะครับ อายุผ่านมา 4,000 กว่าปีตั้งแต่ชาวอันไตนะฮะอพยพมานะครับ ก็ คนก็อยู่มา 4,000 ปี นะฮะ 2,000 ปีผ่านมาตามกาลระยะเวลานะฮะ เมื่อมีภัยสงครามก็สามารถมาหลบได้นะครับ เพราะมันเกิดจาก ภูเขาไฟระเบิดเมื่อ หลายร้อยล้านปี ที่ผ่านมาเกิด เป็นลาวานะครับ พวกหินลาวานี่มันจะออกเป็นโพรงนะควบแน่น ก็เกิดการจากฝนตก ก็เกิดความหนาแน่นฮะ คนก็เข้ามาอยู่อาศัย มีหลายห้องนะครับ มีห้องต่างๆ ครับโดยมีห้องต่างๆนะครับ นี่อีกห้องหนึ่งเนี่ยฮะมืดๆนะครับ มีหลายห้องนะครับผม มีห้องทั้ง ห้องเรียนหนังสือก็มีห้องทำกิจกรรมทางศาสนาก็มีนะครับ ก็ลึกไป ใต้ภูเขาเนี่ย เห็นก็บอกลึกก็ต้อง8ชั้น ขอโทษนะครับ นี่ก็มีหลายห้องนะครับผม ลึกไป8ชั้นนะครับ แต่ละห้องแต่ละห้อง เดินระวังหลงเข้าไปตามลูกศรนะครับ เปิดประตูได้นะครับ คนก่อน ก็สร้างมาเพื่อความปลอดภัยนะครับ สัตว์ นะครับ
We keep walking from here.
ห้องเลี้ยงสัตว์
Actually, when I see
ห้องเลี้ยงสัตว์นะครับ
She is angry.
อันนี้เป็น
การทำ
โบสถ์นะครับ
เนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่ 4,000 ปีแล้วเห็นไหมว่า
เป็นโบสถ์เก่า
การโครงสร้าง เขาถึงบอกว่าตัวฮาเกียโซเฟียอาจจะถอดแบบมาจากตัว church ที่อยู่ใน Underground City ก็ได้ เพราะว่าตัวฮาเกียโซเฟียเป็นโดม
Okay, this way.
This way.
ดูห้องเหมือนห้อง อ๋อ มีกงมีกาด้วย มีตะเกียง คนค่อนข้างเยอะ ตะเกียง ประชาชนคับคั่ง ที่เดินทางเข้าก็จะเล็กๆ ใครสูงก็ต้องก้มๆเอา
Maybe there is a treasure.
No, I don't think so.
Why?
If it's a treasure, it's already taken.
Yeah, but it's closed. That's why. So maybe
They taken it before it's closed.
So maybe this tunnel goes to another.
มีห้องเสริมสวยด้วย ซาลอน มีที่วางของ ที่เข็นปิดประตูบ้านเป็นประตูหินอันใหญ่ด้วย